โค้ชพร้อมเนี่ย พร้อมจะเข้าไปชิงบอลเล่นตลอดเวลาเลยเนี่ยมองที่น้าตลอดเวลาเลย ฮอนไม่มีทางไปถึงบอลก่อนโค้ชแน่นอนให้ เห็นปะเห็นยังแค่นี้ก็ตายแล้ว เนี่ยไอ้น้าจะส่งบอลแล้วฮอนจะยืนไม่รู้เรื่องเลย ทุกคนเป็นแบบนี้หมด แล้วเราจะได้เปรียบเขาได้ยังไงเล่า ดูทีหนึ่งฮอนให้ไกลทีหนึ่งดูโค้ช ส่ง เห็นปะ เนี่ยเสร็จ ทีมระดับเดียวกันไปเขาถึงบอลก่อนเสร็จแล้วเอาฮอนให้ทีนึง เล่นเอาเล่น มา เล่นเลยเล่นดิ หรืออะแดงโทษเอาโพส ปึ๊บไปแล้ว มาเห็นไหมเส้นเห็นไหมขยับยาวนี่ ไม่ได้ มา เห็นยัง ปึ๊บนี่ไม่ได้ เล่นมา ไอ้บ้าไม่มีทางได้เปลี่ยนแล้ว มา ปึ๊บมา ปึ๊บแต่ไม่ไปแล้ว ไม่ออกปล่อย มา เห็นเปล่าเนี่ยแค่นี้เห็นเปล่ามา ไปนู่นแล้ว ยังวนกันมา ปึ๊บไปแล้วโอ๊ย มา เห็นยัง ทำไมโค้ชถึงเก่งอ่ะ นี่ต้องเล่นแบบนี้เอาคู่แรกมา